สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ผมจะมารีวิว David Villa นะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วย แล้วก็ร่างนี้ที่จริงตันที่หนึ่งร้อยสองนะ แต่ของผมตันที่หนึ่งร้อยเอง เอาละมาดูกันว่าร่างนี้เป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะ ผมอยากจะบอกว่าร่างนี้เล่นดีมากๆ เอาละมาดูกันว่าสถิติเป็นยังไงบ้าง หก เกมนะคนดู สี่ ประตูแล้วก็ห้า แอสซิสต์ถือว่าสุดยอดมากๆเลยล่ะคนดู ร่างนี้เขาเล่นได้ สาม ตำแหน่งนั่นเอง แล้วก็สไตล์ของเขาก็คือ Prolific Winger ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วย เอาละครับท่านผู้ชมเรามาดูค่าพลังไส้ในกันเลย นี่นะท่านผู้ชม โอ้โห ถือว่าสุดๆเลยล่ะ แล้วก็ค่าพลังการจบสกอร์สูงถึง เก้าสิบสอง แล้วก็อีกหนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือพลังการยิงสูงถึง เก้าสิบห้า ถือว่าเยอะอีกมากๆเลยล่ะคนดู สกิลของเขานะในร่างนี้มา สิบ สกิลเลยล่ะคนดูถือว่าเยอะมาก แล้วก็ความรู้สึกที่ผมได้ลองเล่นร่างนี้ผมเล่นสองตำแหน่งก็คือ ซี เอฟ แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ถือว่าสุดๆเลยล่ะ จบสกอร์ดีแล้วก็เปิดโหม่งก็ดีเหมือนกันร่างนี้